สิคือหาหมื่นไหมหาหมื่นขึ้นไปไหม
เออ เจ้าภาพบอกว่าไม่เอาผมเจ้าภาพบางคนนะเออ
ห้าหมื่นขึ้นไป ครับจ่ายมากกว่าห้าหมื่น
ใช่
วันมัดจำอ่ะ
อ่า
มากกว่าห้าหมื่น
อืม
ครับแล้วก่อนทำการแสดงสามวันถึงหนึ่งวัน ก็ต้องจ่ายหมด
สำหรับคลิปนี้ถือว่ามาสรุปข่าวเล่าเรื่องนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ ตามเรื่องเล่าเรื่องไปต่อไปต่อว่าต่อไปพี่น้องเออเรื่องเล่าของเอาให้จบ นะคะเอาให้จบมากจบกันที่อยากคุยอยากเคลียร์นี่แหละนะคะเรื่องเดิมนะคะ แต่คือเรื่องเล่าของการที่เกิดปัญหาของบอสโจนะคะให้เพื่อนได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ ย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้องและที่สำคัญก็คือบัดนี้เพิ่นสิมาสรุป ขอคุยคุยกันกับพ่อเหย้าเพื่อสรุปแนวทางที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะนับตั้งแต่เดือนนี้เลยว่าซั่นว่าบ่แม่นว่าฤดูกาลหน้าเด้พี่น้องเอาเดือนนี้เลย นะคะยาวไปฮอดฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อๆไป นะคะตามที่เว้าถึงนะคะพี่น้องก็คือเกิดปัญหา บอสโจบอกว่าปัญหานี่มันหมักหมมมานานแล้ว มันบ่ได้เพิ่งเกิดแล้วก็บ่ได้เกิดกับผู้ใดผู้หนึ่งบ่ บ่ได้เกิดกับ คนหนึ่งคนเดียวนะคะพี่น้องนั่นคือมันเกิดมายาวนานหลากหลากหลาย หลายเวลาหลายคนที่ว่าจ้าง ซึ่งมันเกิดจากผู้ที่มาว่าจ้างหมอลำไปแสดงนะคะพี่น้อง นะแล้วก็ถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้มักจะเกิดขึ้นกับ อ่ากลุ่มที่ปิดวิก ปิดวิกหลายกว่านะคะพี่น้องเอาว่าปิดวิกนะคะพี่น้องปัญหาที่เกิดนะคะส่วนมากจะมาจากการปิดวิกหรือ อ่าผู้ว่าจ้างเพิ่นอ่าเอิ้นว่าหยังล่ะ อ้อมสังกะสีเออว่าจั่งซั้นซะเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่ได้เกิดจากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน อ่าหลักๆนะคะพี่น้องงานบุญงานหยังนี่คือจะบ่ใครมีปัญหาเพราะว่าทางวัดเพิ่นมีทุนสำรองอยู่แล้วประมาณนั้น เพิ่นก็เลยสิมาฝากถึงผู้จัดนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องราวของการสรุป ว่าต่อไปนี้นะคะพี่น้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ จะเดินงานไปแบบใด นะคะถือว่าเป็นการนำร่องหรือเปล่า แต่ก็บ่ได้หมายความว่านำร่องเพราะว่าหลายวงเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแบบนี้ นะคะ ก็คือเป็นการเก็บเงินล่วงหน้า เอาให้ครบเอาให้จบซะก่อนจังค่อยไปทำการแสดงนะคะพี่น้อง สาเหตุเหตุที่เกิดขึ้นนี่คือ มันเป็นเรื่องเล่าที่มันเกิดกับเราเรารู้สึกว่ามันจะหลายไปหน้านะคะพี่น้องแต่ถามว่าหลายหรือเปล่าตอนนี้ก็สามถึงสี่ล้านคะแนน และมือทั้งหน้าถ้าขืนปล่อยไปอาจจะเป็นสิบล้านยี่สิบล้านคะแนนก็ว่าได้ นะคะอันนี้คือบอสโจเพิ่นขอ สรุปตรงนี้ก่อนนะคะ อ่าเราก็เลยจักสิไปเปรียบแบบใดเนาะพี่น้องเรื่องราวของการที่จะมาจ้างงานการที่จะมาหากิน กับหมอลำเออมาหาเอากำไรจากการปิดวิกนะคะพี่น้องเราก็เลยเปรียบไปว่าสมมุติว่าเป็นเจ้ามือ <laughs> การพนันชนิดหนึ่งนะคะ จังใดก็สร้างเออเจ้าจะต้อง เอ่อเอิ้นว่าจังใดล่ะต้องกล้าได้กล้าเสียประมาณนั้นโอ้ยเนาะ เออเอาตามที่เพิ่นเว้ามานั่นล่ะพี่น้องนะคะนั่นก็คือต้องมีความเอ่อมีทุนสำรองเอาง่ายๆซะจังสั้นซะเนาะนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าถ้ามีทุนสำรองก็คือเป็นการดี นะคะหมอลำทำหน้าที่ของหมอลำเต็มที่อยู่แล้วหังอยากได้อยากเห็นเพิ่นมีกำไร อยากให้เพิ่นยืนหลักล้านล้านแตกทุกงานพุ่นละนะคะพี่น้องเท่าที่เห็นว่าแต่จ้างสาวน้อยไปก็เห็นตะล้านแตก นะคะบ่ต่ำกว่าอย่างหน่อยก็บ่ต่ำกว่า เอ่อห้าพันขึ้นแล้วว่าเท่าไปนะคะพี่น้องเนาะ เอานี่คือบ่ได้ขาดทุนอยู่แล้ว นะคะนอกเสียจากว่าสิเกิดเหตุสุดวิสัย ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยก็มาคุยกันนะคะพี่น้องตรงนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าจะใจไม่ใส่ละกรรมนะคะพี่น้อง เอาว่าสรุป สรุปว่าจังซี่บาทนี้ว่าซั่นคุยกันไปคุยกันมานะคะพี่น้องเพื่อหาจุดลงโต และที่สำคัญที่เว้าไปเมื่อเมื่อวานนี้หรือคลิปที่เอเพนลงไปคือเกิดจาก อาจจะเป็นเรื่องราวของการเพิ่งเจอเจอมาใหม่ๆหมาดๆนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เราได้คิดฉุกคิดบอสโจเราเป็นคนคิดไวทำไว นะคะพี่น้อง คิดปุ๊บเฮ็ดปั๊บคิดปั๊บอยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยฉะนั้นแล้วเพิ่นก็คือให้มันเป็นแบบนั้นเลยนับแต่ตอนนี้เป็นต้นไปโลดว่าสั้นบาทนี้พี่น้องนะคะ บ่ตอนแรกเว้าถึงฤดูกาลมาไปไปมาๆเอาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลย นะคะท่านใดที่มาว่าจ้าง นะคะที่จะไปปิดวิก นะคะ ก็คือให้มีว่างมัดจำบ่ต่ำกว่าห้าหมื่น ขึ้น นะคะพี่น้องให้หลายกว่าห้าหมื่นขึ้นไปต่ำสุดคือห้าหมื่นว่าซั่นบาทนี้ตกลงปลงใจสรุปตรงนั้นเลยบาทนี้ นะคะ และที่สำคัญก็คือ จะต้องโอนให้ครบก่อนมือทำการแสดงเราเป็นหยังจังว่าสามถึงหนึ่งวัน เออเราบ่ได้เราเว้ากลับหลังบ่บ่แม่นพี่น้องเพิ่นให้เวลาก่อนหน้าสามมื้อ สามมื้อเด้อพี่น้องสามมื้อหรือก่อนหนึ่งมื้อนะคะพี่น้องหรือก่อนที่จะทำการแสดงหนึ่งมื้อเพราะการเคลื่อนทัพไปนะคะพี่น้อง เคลื่อนทัพไปลงกลางเวทีนี่คือ เงินต้องครบแล้วว่าต่อไปถ้าเงินบ่ครบกลางเวทีแล้วก็บ่ได้ ถือว่ามันก็จะเป็นปัญหาต่อไปคือเก่า แม่นบ่ล่ะพี่น้องเราถึงบอกว่าสามมื้อ แล้วก็บ่เกินมื้อนึงเอาให้ ช้าสุดคือเหลืออีกมื้อนึงสิไปทำการแสดงว่าซั่นความหมาย นะคะวางมัดจำบ่ต่ำกว่าห้าหมื่นขึ้น วางแสนก็ได้แล้วแต่จ่ายเบิดเลยก็บ่ได้ว่ากันนะคะ ประมาณนั้นเนาะตามที่เอ็ดเพนจับต้นชนปลายนะคะ ประมาณนั้นเด้อพี่น้อง เออต้องจ่ายให้ครบหมดซะก่อนจังค่อยสิไปทำการแสดงตามนั้นนะคะ ให้บอกว่ารวมเบิดนั่นละบ่ว่าเทิงปิดวิกบ่ว่าเทิงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ทั้งหมดทั้งมวลคือถือว่าเป็นบรรทัดฐานอันเดียวกันบัดนี้นะคะ พี่น้อง เราบอกว่าเราเมื่อยที่จะต้องไปฟ้องร้องบ่อยากเสียเวลากับตรงนี้ เสียความรู้สึก ดีบ่ดีก็สิผิดกันไปเลย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ และที่สำคัญเราก็บอกว่าเราบ่ได้หมายถึงว่าเราดังแล้ว ถึงมาเฮ็ดแบบนี้แบบนั้น มันเป็นปัญหาอีหลี เออสามถึงสี่ล้าน หาลางคนก็ตุยจากกันไปบ้านได้ใส่อยู่สั่นแล้วว่านั่น ลุกก็คือจบกันไปนะคะบ่ได้หมายความว่าบ่อยากให้เพิ่นได้เพิ่นดี อยากให้เพิ่นได้เพิ่นดีบ่ได้ไปแซงอีหยังเพิ่นดอกว่าซั่นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็หางตุยได้เฮ็ดใดเนาะพี่น้อง เมื่อตุยแล้วนี่ก็สูญไปนำอยู่แล้วนะคะพี่น้องเพิ่นเลยบ่อยากให้มันเกิดแบบนั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ในอนาคตก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องนะคะ สนับสนุนทางช่องก็กด Super Thanks หรือว่าสั้นก็เข้ามาเป็นสมาชิกช่องก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ นี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ